ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับ วันนี้อยู่กับ ไอ ดี สีน้ำเงินของผมนะครับ เพื่อนๆถามมาว่า วิธี add เพื่อนเนี่ยนะครับ add ได้แล้วแต่วิธีรับเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรครับไม่ยากเลยครับ มีเพื่อนๆ add เข้ามาพอดีเลยนะครับ ก็ตรงนี้เองครับผมที่วงกลมสีแดงๆไว้เนี่ยนะครับ มีคนส่งคำร้องขอเป็นเพื่อน มาหาคุณนะครับ ก็ไม่ยากเลยครับ ก็กดรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ รับเพื่อนไปเลยนะครับผม ตอบยอมรับหรือไม่รับก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ส่วนตัวผมแล้วรับทุกคนนะครับ ผมมาเล่นด้วยกันนะครับ สนุกสนานนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็รับเพื่อนง่ายๆนะครับ ส่วนใครที่จะแอดเพื่อนนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยครับ เพิ่มเพื่อนนะครับผม รหัสของผมสีน้ำเงินนะครับผม สี่หกแปดศูนย์ แปดสามแปดศูนย์ หกสี่สามสี่ นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี รองนะย้ำอีกทีนะครับว่าเป็น ไอ ดี รองนะครับผมส่วน ไอ ดี หลักนี่ก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวที่เป็น ไอ ดี หลักของผมนะครับผมก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะแวะมาวิธี รับเพื่อนนะครับ เพราะว่าต้องให้เพื่อนขอมาก่อนนะถึงจะรับได้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่มีขึ้นเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับไม่มีเพื่อนขึ้นมาแล้วนะครับผมตัวแถบสีฟ้าที่อยู่บนหัวเราเมื่อสักครู่นี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับกับสีน้ำเงินผมลาไปก่อนนะครับ แวะมาทักทายนะครับ อาจจะสายๆหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวลงให้รับชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ